พระสูตรนี่ การที่จะส่งบุญกุศลถึงญาติหนึ่งต้องทำบุญกับผู้มีศีล สองญาติของเรารับรู้ สามแล้วก็อนุโมทนาไอ้ สองนี่ก็ต้องเจตนาให้ถูกว่าทำบุญให้ใคร สามญาติรับรู้แล้วก็อนุโมทนาบุญ จึงจะสามารถรับบุญรับกุศลได้เมื่อเราทำบุญกับพระที่ไม่มีศีลล่ะ พระก็เป็นเปรตดิบอยู่แล้วแล้วก็จะได้รับบุญได้ยังไงหลวงปู่ก็จะถามทั่วโลกนี่แหละ เนี่ยมันก็ทั่วโลกดินแดนมันก็เป็นอย่างนี้นะไปไหนก็พอกันไปไหนก็พอกันแล้วจะลงได้ยังไงล่ะ หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่แล้วก็ไม่ได้เชื่อหรืออ้างตำรานะแต่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปตั้งแต่เป็นฆราวาสเราเห็นของเราอย่างนั้นนะ เห็นเปรตเห็นอสุรกายเห็นพวกวิญญาณตายเก่าตายใหม่ตกเลยเหเล่ร่อนมาขออยู่ขอกินเราจึงปลงธรรมสังเวชตั้งแต่เป็นฆราวาสจึงตัดสินใจออกบรรพชาเนี่ย เห็นเหตุของพระเจ้าพิมพิสารดิ พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นพระโสดาบันนี่เป็นพระนะ จึงช่วยญาติได้พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระสงฆ์สาวก เนี่ย จึงช่วยญาติโกโหติกาได้ได้พวกเรานี่จะช่วยได้ยังไงอ่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องธรรมะพระก็ไม่รู้เรื่องธรรมะ นี่ส่วนมากนะผู้ดียกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ แล้วจะสอนกันได้ยังไงอ่ะ มันก็เอาอะไรก็เรียกว่าตาบอดสอนกันตาบอดจูงกัน หูหนวก กับหูหนวกสอนกันแล้วจะรู้เรื่องได้ยังไง นี่ตาบอดด้วยหูหนวกด้วยใจบอดด้วยเห็นมันบอดด้วยทั้งหมดบอดด้วยบอดทั้งภายนอกทั้งภายใน เนี่ยมันก็เลยไม่ได้บุญได้กุศล งั้นวันนี้ก็เลยทำบุญเป็นโมฆะ